ช่อง นิยายกับปลายฟ้า นิยายเสียง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เรื่องเข้าสู่โลกนิยายเพื่อไปเป็นแม่เลี้ยงจอมโหดของสามวายร้าย ตอนที่ 6 ทำเกลือ อาชิงกระพริบตาปริบปริบเหมือนจะไปที่ภูเขาด้านหลังแล้ว แย่แล้วนางต้องหาโอกาสหนีแน่ข้าจะไปดูเดี๋ยวนี้ อาอินยัดปลาที่เหลือเข้าปากไปอย่างรวดเร็ว พลางกำชับให้อาชิงคอยดูแลเผยยวนไว้ จากนั้นก็วิ่งไปที่ภูเขาด้านหลัง โชคดีที่จี้จือฮวนเดินไม่เร็วนัก ไม่นานอาอินก็ไล่ตามนางทันก่อนจะเดินตามอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล หากสตรีผู้นี้คิดจะหนีต่อให้ต้องสู้ตายกับนางก็ต้องเอาเงินคืนมาให้ได้ จี้จือฮวนรู้ตัวตั้งแต่แรกแล้ว และรู้ด้วยว่าเจ้าตัวน้อยนี่ชอบคิดมาก หากไม่ให้นางตามไปด้วยไม่แน่อาจคิดว่านางกำลังมีแผนชั่วร้ายอะไรอยู่เป็นแน่ ดังนั้นให้ตามมาด้วยจะดีกว่า ในความทรงจำของเจ้าของร่างเดิม มีทะเลสาบอยู่บนภูเขาลูกนี้รอบๆไม่มีหญ้าขึ้นเลยสักต้นและมักจะมีสัตว์ป่ามาปรากฏตัวอยู่บ่อยๆ ดังนั้นชาวบ้านจึงไม่ค่อยมาที่แห่งนี้กัน ในนิยายยังเขียนเอาไว้ด้วยว่าเจ้าของร่างเดิมเคยไปดื่มน้ำที่นั่น แต่มันเค็มจนไม่สามารถเอามาดื่มได้ หากนางเดาไม่ผิดบางทีที่นั่นอาจจะเป็นทะเลสาบน้ำเค็มตามธรรมชาติก็ได้ จี้จือฮวนเดินตามทางเข้าไปในป่าทึบ เวลานี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน แสงสลัวสลัวสาดส่องไปทั่วบริเวณราวกับว่าบนพื้นโลกได้ปกคลุมไปด้วยแสงสีทอง นางแหวกพุ่มไม้ออกก่อนจะมองเห็นทิวทัศน์อันงดงามเบื้องหน้า น้ำที่ใสราวกับกระจกสะท้อนภาพของดวงอาทิตย์แดงฉานและแสงยามเย็นบนท้องฟ้า ไม่ไกลนักมีผลึกสีขาวจับตัวกันเป็นก้อนอยู่บนพื้นทราย โดยรอบหัวใจของจี้จือฮวนเต้นแรงขึ้นมานางก้าวเร็วๆไปที่ริมทะเลสาบวักน้ำขึ้นมาชิมดูและพบว่ามันเค็มมาก นี่เป็นทะเลสาบน้ำเค็มตามธรรมชาติ จริงๆด้วย ในยุคนี้เกลือมีราคาแพงยิ่งกว่าข้าวเสียอีก ในบรรดา5รสชาตินั้นรสเค็มนับเป็นอันดับหนึ่ง ดังนั้นเกลือจึงถูกยกให้เป็นเครื่องปรุงอันดับหนึ่ง มีของสิ่งนี้ยังต้องกลัวว่าจะไม่มีเงินอีกหรือ อาอินที่ซ่อนตัวอยู่ในมุมหนึ่งก็มองเห็นทุกอย่างตรงหน้า พลันนั้นนางก็ขมวดคิ้วและเอ่ยด้วยความรังเกียจ คงไม่ได้โง่จริงๆหรอกกระมังน้ำที่คนในหมู่บ้านนี้ไม่ดื่มกัน แต่นางกลับเอามาดื่ม จี้จือฮวนสะบัดชายกระโปรงผ้าป่านออก และเริ่มเก็บก้อนผลึกนั่นที่อยู่ตามชายฝั่งขึ้นมา กระทั่งใส่จนล้นแล้วจึงได้หอบชายกระโปรงขึ้นก่อนจะเดินกลับบ้าน อาอินเห็นดังนั้นจึงรีบซ่อนตัวทันที จี้จือฮวนเงยหน้าขึ้นมองในป่าทึบทางทิศตะวันตกของทะเลสาบน้ำเค็มคือป่าไผ่ นางครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งมีป่าไผ่วันหน้าก็สามารถทำเกลือไม้ไผ่ได้และยังสามารถขุดหน่อไม้ได้ด้วยคิดได้เช่นนี้แล้วที่นี่ก็นับว่าไม่ได้เลวร้ายแต่อย่างใด อย่างน้อยก็ยังอาศัยประโยชน์จากสิ่งรอบตัวได้วิธีการก็มีหลากหลายรูปแบบจะอดตายก็ให้มันรู้ไปการนั่งรออยู่เฉยๆโดยไม่ลงมือทำสิ่งใดเลยนั่นไม่ใช่นิสัยของนางจี้จือฮวนหอบชายกระโปรงเอาไว้ขณะที่เดินกลับบ้าน พร้อมกันนั้นก็สังเกตเห็นว่ามีร่างเล็กๆร่างหนึ่งกำลังเดินตามหลังมาติดๆเด็กคนนี้ช่างดื้อรั้นจริงมิน่าเล่าถึงได้กลายเป็นตัวร้ายอีกทั้งในสนามรบยังสามารถทำให้ศัตรูตกใจกลัวและทำให้เด็กหยุดร้องให้ตอนกลางคืนได้อีกด้วย เมื่อกลับมาถึงบ้านอาชิงก็ล้างหม้อที่ตุ๋นน้ำแกงปลาเรียบร้อยแล้ว และยืนรอที่หน้าประตูอย่างเขินอายจี้จือฮวนเดินเข้าไปในห้องครัวเขาก็ตามเข้าไปอย่างเงียบๆและช่วยบังให้อาอินเอาไว้รอจนอาอินมุดเข้าไปในห้องแล้วจี้จือฮวนจึงตักน้ำร้อนออกมาจากหม้อที่ตั้งไฟอยู่ใส่ในอ่างใบเล็กๆจากนั้นจึงกล่าวว่ายกไปเช็ดหน้าเช็ดตาเสียอย่าลืมเช็ดให้พ่อเจ้าด้วยล่ะอาชิงเดินเข้ามาหาอย่างเชื่อฟังจากนั้นก็เงยใบหน้าน้อยๆนั้นขึ้นมองจี้จือฮวนท่านแม่ท่านไปทำอะไรมาหรือขอรับจี้จือฮวนเลิกคิ้วขึ้นไปหาเงินมาเจ้าไปได้แล้วออกอาชิงยกอ่างล้างหน้าไปเพิ่งเดินออกไปได้สองก้าวจู่ๆจี้จือฮวนก็เอ่ยถามว่าพี่ใหญ่ของพวกเจ้าล่ะ วันนี้ข้ายังไม่เห็นเขาเลยเผยจี้ฉือโตสุดในบรรดาเด็กทั้งสามคน และเป็นตัวการใหญ่สุดในนิยายอีกด้วยตามหลักแล้วเขาควรจะอยู่ที่บ้านทว่าตอนนี้ฟ้ามืดแล้วนางก็ยังไม่เห็นเขาอาชิงกลอกตาไปมาพี่ใหญ่บอกว่าจะไปหาของกินน่าจะอีก2 วันถึงจะกลับมาขอรับเด็กอายุ8 ขวบอย่างเขาจะไปหาของกินที่ไหนได้แต่ในเมื่อพวกเขาไม่อยากพูดจี้จือฮวนก็ไม่ถามจะได้ไม่ถูกพวกเขาเข้าใจผิดคิดว่านางกำลังวางแผนร้ายอะไรอีกอย่างไรเสียเขาก็เป็นตัวการใหญ่ก่อนจะกลายเป็นตัวร้ายย่อมไม่มีทางเป็นอะไรไปก่อนแน่นอนเมื่ออาชิงเข้ามาในห้องอาอิงก็รีบดึงเขามาหาทันทีก่อนเอ่ยถามอย่างระแวดระวังสตรีผู้นั้นพูดอะไรกับเจ้า อาชิงเล่าสิ่งที่คุยกับจี้จือฮวนให้อาอินฟังนางก็ได้แต่กลอกตามองบนนางหาเงินได้ที่ไหนกันคุยโวทั้งนั้นเจ้าทำได้ดีมากที่ไม่บอกเรื่องของพี่ใหญ่ให้นางรู้รีบไปล้างหน้าล้างตาก่อนเถอะข้าจะจับตาดูนางเอาไว้เองจี้จือฮวนแช่ผลึกเกลือที่เก็บมาในอ่างจากนั้นก็ตักน้ำอีกอ่างมาล้างเนื้อล้างตัวหลังจากทำความสะอาดเนื้อตัวอย่างลวกๆเสร็จแล้วนางจึงได้มีเวลาพิจารณาหน้าตาของตนเองอย่างชัดๆใบหน้าของเจ้าของร่างเดิมนั้นคล้ายคลึงกับนาง 7-8 ส่วนแต่เมื่อเทียบกับใบหน้าที่สดใสและสง่างามของนางแล้ว อาจเป็นเพราะเจ้าของร่างเดิมอายุยังน้อยจึงดูเด็กกว่านิดหน่อยคล้ายกับนางตอนอยู่มัธยมต้นเพียงแต่รอยสีเขียวกินพื้นที่ไปถึงครึ่งหนึ่งของใบหน้าแผลจากพิษที่เห็นได้ชัดเช่นนี้กลับถูกคนอื่นมองว่าเป็นปานอย่างนั้นหรือ เห็นได้ชัดว่าตอนที่ท่านแม่ของนางตั้งครรภ์ได้ถูกคนวางยาพิษมิน่าเล่าท่านแม่ผู้ให้กำเนิดของเจ้าของร่างเดิมถึงเสียชีวิตตั้งแต่ยังสาวดูเหมือนว่าจวนจี้กัวกงอาจเป็นแหล่งช่องสุมของพวกคนชั่วก็เป็นได้พ่อที่ชั่วช้าของเจ้าของร่างเดิมไม่สามารถคาดหวังให้เขาคืนความเป็นธรรมให้เจ้าของร่างเดิมได้รอยพิษไม่ใช่ปัญหาใหญ่เพราะสิ่งที่น่ากลัวกว่าก็คือแผลที่เป็นหนองทางด้านซ้ายบนใบหน้าของเจ้าของร่างเดิมที่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีแดงอมม่วงแล้วบวกกับรอยพิษสีเขียวนั่นหากนางจะถูกเรียกว่าหญิงสาวที่อัปลักษณ์ที่สุดในเมืองหลวงก็ไม่แปลกจี้จือฮวนมัดผมเป็นเปียง่ายๆแล้วปล่อยไว้ทางด้านหลังก่อนจะพับแขนเสื้อขึ้นและเริ่มทำงานผลึกเกลือที่ถูกแช่ในน้ำละลายกลายเป็นน้ำเกลือแต่อุปกรณ์ในบ้านยังมีไม่ครบดังนั้นจี้จือฮวนจึงเริ่มจากการต้มน้ำเกลือก่อนและเนื่องจากครอบครัวนี้มีฐานะยากจนดังนั้นตอนกลางคืนจึงขาดอุปกรณ์ในการให้แสงสว่างในครัวมีเพียงเปลวไฟจากเตาฟืนเท่านั้นเมื่อได้ยินเสียงกรนของอาชิงอาอินก็เริ่มรู้สึกง่วงขึ้นมาเล็กน้อยสตรีผู้นั้นกำลังทำอะไรกันแน่คงไม่ได้คิดจะจุดไฟเผาพวกเขาหรอกกระมัง อาอินอดไม่ได้ที่จะคิดฟุ้งซ่านและฝืนเปลือกตาเอาไว้ไม่ยอมหลับจี้จือฮวนมองไปที่น้ำเกลือในหม้อในใจก็คิดว่าถ้ามีนมถั่วเหลืองสดและน้ำเกลือเหมือนที่บ้านก็คงจะดีขณะที่กำลังคิดอยู่นั้นจู่ๆก็มีนมถั่วเหลืองสดถังหนึ่งปรากฏขึ้นบนเตาและมือของนางก็รู้สึกหนักอึ้งขึ้นมาก่อนจะเห็นว่ามีน้ำเกลือขวดหนึ่งอยู่ในมือของนางด้วยเช่นกัน คราวนี้จี้จือฮวนก็ไม่ต้องกังวลแล้วนางรีบเทถั่วเหลืองสดลงในหม้อทันทีและแยกสิ่งเจือปนออกด้วยการใช้กระชอนตักสิ่งเจือปนที่ลอยขึ้นมา จากนั้นก็ปิดฝาหม้อโดยเหลือรูเอาไว้เล็กน้อยรอให้ผลึกสีขาวก่อตัวขึ้นในหม้อจากนั้นจี้จือฮวนก็หยิบตะหลิวมาและเริ่มคนให้เข้ากัน รอจนกระทั่งด้านในเหลือเพียงเม็ดสีขาวๆก็เทน้ำเกลือลงไปและรออย่างเงียบๆหลังจากทำทั้งหมดเสร็จแล้วไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าใดจี้จือฮวนบิดขี้เกียจเล็กน้อยก่อนจะออกจากห้องครัวไปภาชนะทันสมัยที่บรรจุน้ำเกลือและนมถั่วเหลืองบนเตาก็หายไปในพริบตานางไม่ได้รีบร้อนกลับไปที่ห้องของตนเองแต่กลับเดินไปเปิดประตูห้องของเรือนหลักอาอินลืมตาขึ้นมาแทบจะในทันทีสตรีผู้นี้ต้องการจะทำอะไรบางอย่างจริงๆด้วยอาอินเก่งไปทั้งตัวพลางกลั้นหายใจตั้งตารออย่างใจจดใจจ่อหากสตรีผู้นี้ทำอะไรขึ้นมา นางจะขอลุกขึ้นสู้ตายทว่าจี้จือฮวนเพียงแค่ช่วยห่มผ้าให้อาชิง จากนั้นก็เอามือเล็กๆของเขายัดเข้าไปในผ้าห่ม จัดเรียงรองเท้าที่พวกเขาถอดทิ้งไว้อย่างมั่วชั่วให้เรียบร้อย ก่อนจะไปตรวจดูอาการของเผยยวนต่อ อาอินรอให้นางเคลื่อนไหวอยู่ แต่หลังจากจี้จือฮวนแน่ใจว่าเผยยวนไม่ทำผ้าห่มเปื้อนแล้ว ก็ค่อยๆย่องออกไปจากห้อง สตรีผู้นี้คิดที่จะทำอะไรกันแน่ หรือว่าจะกลับตัวเป็นคนดีแล้วจริงๆ ความเปลี่ยนแปลงที่มากเกินไป เช่นนี้ ราวกับเปลี่ยนเป็นคนละคน แต่ว่ารูปร่างหน้าตาของนางก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยแม้แต่น้อย หรือว่านางมีแผนการใหม่อย่างนั้นหรือ